ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับคลิปนี้นะฮะคุยกัน เบาๆนะครับ เอาคอนเทนต์เบาๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะคลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของการกางมุ้ง พี่น้องครับ นะฮะ กางมุ้งเนี่ยมีวิธีการกางแบบไหนนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะ แนะนำให้พี่น้องได้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผม อุปกรณ์ก็คือมุ้งนี่แหละครับพี่น้องครับนะฮะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ตาข่ายไนล่อนนะฮะไนล่อนตาข่าย นะครับหรือภาษาวัวเราก็ ใช้คำง่ายๆเลยก็คือมุ้งนะฮะ อันที่สองคือ ลวด พี่น้องเนี่ยฮะ เป็นลวดที่มีลักษณะเป็นลวดอ่อนนะครับสามารถดัดและก็ตัดได้นะฮะหรือ ที่เป็นลวด ที่เขาใช้มัดเหล็กในงานก่อสร้างประมาณนั้นนะครับ อันที่สามก็คือ ลูกโซ่นะฮะเพื่อที่เราจะมาเย็บติดกับ ชายขอบด้านล่างนะฮะของ มุ้งเนี่ยนะฮะขอใช้คำว่ามุ้งนะครับนะ เนี่ยฮะอุปกรณ์มีแค่3อย่าง นะครับ ง่ายๆเลยวิธีการติด ก็ เนี่ยฮะไล่ขึงไปตามคานตามขื่อพวกนี้ฮะแล้วก็ ใช้ ลวด นะฮะเกี่ยวแล้วก็ มัดเป็นระยะระยะไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มิดชิด 100% นะครับแต่ว่า ก็พอที่จะช่วย ได้เยอะเลยนะครับนะฮะ ตรงจังหวะ ที่เป็นมีเหล็กอยู่แบบนี้ก็ อาจจะมีช่องนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถที่จะป้องกัน ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของชายล่างนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ลูกโซ่นะฮะที่มี ลวดเกี่ยวติด ไว้แบบนี้เลยนะฮะง่ายๆเลยนะครับถ้าอยากจะได้ ทีๆก็เพิ่มเส้นลวดเข้าไปอยากจะได้ห่างๆก็กะระยะเอานะครับนี่คือวิธีการกางแบบง่ายๆนะฮะ เอาละครับพี่น้องครับทีนี้มาถึง แหล่งที่ ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้ราคาถูกที่สุดเลยนะฮะที่ผมหามาได้นะครับก็จะเป็น ฮาร์ดแวร์พี่น้องใกล้บ้านเลยนะฮะ Hardware House มันจะมีทั้งไซส์1 เมตร2 เมตร3 เมตรนะฮะความยาวมีตั้งแต่3 เมตร10 เมตร20 เมตร ไปเลือกเอาเลยนะครับถูกที่สุดแล้วนะที่ผมหาได้นะครับก็ผมเองก็ไป ซื้อมาจากตรงนั้นเหมือนกันนะครับทีนี้ ต้นทุนรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่หลักพันนะครับผมก็ ประมาณ30 เมตรได้นะครับรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณหลักพันนะฮะ ก็คิดว่าพี่น้องก็คงจะ หาซื้อได้นะครับทีนี้ มาดูว่า ข้อดี มันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับการกางมุ้งเนี่ยนะฮะ ข้อดีข้อแรกเลยพี่น้องอันนี้คือแบบเห็นชัดเจนเลยก็คือ ป้องกันพวก แมลง นะฮะเอาแมลงก่อนนะครับแมลงวันเหลือบ ยุงนะพวกนี้ที่เป็นพาหะนำเชื้อโรคพวกนี้ ป้องกันได้ดีมากนะฮะผมให้คะแนนตรงนี้เกือบ 100% เลยนะครับสัก 80-90 ได้เลยนะฮะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยที่ ยังไม่ได้มีการกางมุ้งเนี่ยพี่น้อง จะต้องมีการพ่นยาฉีดยาไล่แมลงฆ่าแมลงเนี่ย 2-3 วันต่อ1ครั้ง พี่น้องฮะ แน่นอนแล้วครับมันมีสารเคมีมันมีอะไรต่างๆถึงมันจะบอกว่าไม่เป็นอันตรายแก่ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังก็ตามแต่เมื่อถ้ามันได้รับปริมาณที่มันเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะมีอันตรายได้นะครับแต่พอผม มากางมุ้งเสร็จแล้วเนี่ย มันทำให้ระยะเวลาการพ่นยา ฆ่าแมลงหรือว่ายาไล่แมลงเนี่ย ไปได้อีกเป็นเดือน2เดือนเลยพี่น้องครับนี่คือข้อดีนะฮะ ที่สำคัญนะครับเมื่อมันไม่มีแมลงรบกวนแล้วเนี่ย แน่นอนแล้วครับ วัวของเราก็พักผ่อนได้เต็มที่นะฮะก็สามารถที่จะนอนอิ่มนะครับนอนได้เต็มที่นะฮะ <coughs> ไม่มีแมลงมารบกวนนะพี่น้องสังเกตนะครับคอกไหนที่ไม่ได้กางมุ้งเนี่ย จะมีแมลงวันตอมมีเหลือบมีอะไรต่างๆมียุงนะฮะมารบกวนเขาทำให้เขาพักผ่อนไม่เต็มที่นะครับ ก็ เมื่อไม่มีสัตว์พวกนี้มารบกวนแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้วัวเนี่ย ไม่เครียดนะครับกินอาหารได้ดีนะฮะ แล้วก็ ทำให้เขาเจริญเติบโต ได้ดีนะฮะความสมบูรณ์พันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะ ตามมานะครับ กินดีอยู่ดีนะฮะความสมบูรณ์พันธุ์ อะไรต่างๆเนี่ยก็จะ แม้กระทั่ง สีผิว สีของขนนะฮะอันนี้อาจจะรวมไปถึง ตัวของอาหารด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีเหลือบมีอะไรมากัดมันมีแมงวันมาทำอะไรมันเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีนะครับผม อันดับที่2พี่น้องนะฮะคอกนี้เนี่ย มันอยู่ใกล้กับถนนใหญ่นะฮะแน่นอนละครับรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยมันจะมีพวกเศษขยะเศษถุงพลาสติกนะฮะปลิวเข้ามาในคอกนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าวัวของเราเองเนี่ย เผลอกินเข้าไปนะฮะ หรือเผลอที่ ไม่รู้ตัวก็คือแบบสัญชาตญาณของมันนะครับนะอะไรที่มีความเค็มอะไรที่มีความ อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเคี้ยวเล่นเผลอกลืนเข้าไปเนี่ยตรงนั้นเนี่ย อันตรายนะฮะต่อระบบ การย่อยอาหารเลยนะฮะอันตรายต่อ กระเพาะมากๆนะครับซึ่งอาจจะทำให้วัวเนี่ย ถึงขั้น อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับผมเคยเจอ หลายๆเคสนะครับที่ วัวเนี่ยกินถุงพลาสติกเข้าไปจำนวนมากเนี่ย นะฮะวัวท้องอืดไม่ย่อยนะครับโดยที่เจ้าของวัวก็ไม่รู้สาเหตุนะฮะจน มีมันเสียชีวิตแล้วนะครับก็เลยได้มีการเอาไป ชำแหละแล้วก็ผ่ากระเพาะดูปรากฏว่าพี่น้องถุงพลาสติกทั้งนั้นเลยนะฮะเต็มกระเพาะเลยนะครับ นะฮะนั่นก็หมายถึงความสูญเสียที่จะตามมานั่นเองนะครับ นะฮะวัวของเราเนี่ยตัวหนึ่งไม่ใช่บาท2บาทนะครับอย่างน้อยๆก็หลักหมื่นแต่ถ้าวัวสวยงามก็มีหลักแสนหลักล้านเลยนะครับ ก็ เป็นข้อดีข้อที่2นะฮะสำหรับคอกที่อยู่ใกล้ถนนใหญ่แบบนี้นะครับ ข้อที่3นะฮะข้อที่3เนี่ยอาจจะประมาณสัก 50-60% นะครับก็คือการป้องกันพวกสัตว์เลื้อยคลาน ใช้ได้เลยนะพี่น้องนะสัตว์เลื้อยคลานที่เป็น ตัวใหญ่ๆนะฮะอย่างเช่นพวกงู นะฮะตัวเหี้ย ตัวตะขาบตัวแมงป่องอะไรพวกนี้นะครับ <coughs> นี่ก็สามารถป้องกันได้อีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็ <coughs> ช่วยได้ดีเลยนะครับแน่นอนนะครับ ถ้าโดนไอ้พวกเนี้ยกัดเข้าไปเนี่ย รับรองครับพี่น้องครับ ต้อง มีการสูญเสียเกิดขึ้นแน่ๆนะฮะโดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่เราไม่ได้อยู่กับวัวโดยเฉพาะเวลากลางคืนที่เรานอนหลับพักผ่อนอยู่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรเลื้อยคลานเข้ามาทำอันตรายสัตว์เลี้ยงเราได้ตรงนี้ก็พอช่วยได้นะครับนะ ตรงนี้พอช่วยได้เลยนะครับผม นะ3ข้อดีหลักๆเนี่ยคิดว่าก็ น่าจะเป็นการ ช่วยในการตัดสินใจนะฮะของพี่น้องที่กำลัง สองจิตสองใจอยู่นะครับว่าเอ๊ะจะกางมุ้งดีไหมเอ๊ะ จะทำยังไงดีนะฮะคลิปนี้ก็คงน่าจะเป็น ประโยชน์อีกคลิปหนึ่งนะครับทีนี้ ข้อดีแล้ว มาดูข้อเสียบ้างนะครับข้อเสียเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับก็คือ เวลาที่มีแมลงมียุงมีแมลงวันเข้าไปเนี่ยพี่น้อง มันไม่สามารถ ออกได้ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดตอนกลางวันเราจะเปิดให้มันโล่งๆเนี่ยมันก็ไปหลบตามมุมตามขอบอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนั้นน่ะคือผม จัดการด้วยวิธีการ พ่นยานะครับก็อย่างที่บอกนะฮะก็คือ 1-2 เดือนต่อครั้งนะฮะก็สังเกตเอานะครับว่ามันมียุงมีแมลงมีอะไรเล็ดลอดเข้าไปได้หรือเปล่าก็สังเกตเอาในคอกตัวเองนะฮะก็เนี่ยแหละครับนั่นคือข้อเสียนะฮะแล้วก็ ข้อเสียข้อที่2ที่ ในการกางมุ้งเนี่ยนะครับก็จะเป็น ต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ <coughs> อย่างถ้าเป็นคอก <coughs> เล็กๆเนี่ยก็ ไม่มากนะฮะเป็นแค่หลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นคอกใหญ่ฟาร์มใหญ่นะฮะระดับยาว50เมตร100เมตรอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนฮะต้นทุนก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนอาจจะไปถึงหลักหมื่นนะครับนั่นก็คือ ข้อเสียนะฮะ ส่วนคอกเล็กๆแบบเนี้ยนะฮะวัวไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยก็ หลักพันนะครับผมหลักพันยืนยันได้เลยนะฮะเช็คราคาได้ที่ Hardware House เลยนะครับมีทั้งลูกโซ่มีทั้งลวดแล้วก็มีทั้ง ตาข่ายไนล่อนแบบนี้แหละครับที่เราเรียกว่ามุ้งเนี่ยนะฮะ จริงๆชื่ออย่างเป็นทางการมันก็คือเป็นตาข่ายไนล่อนนะครับ ข้อเสีย ผมหาได้ประมาณ2ข้อนะฮะถ้าพี่น้องมีประสบการณ์หรือว่ามีข้อเสียอื่นๆก็สามารถแชร์เข้ามาได้นะครับว่า มีข้อเสียอะไรบ้างในการกางมุ้งนะครับทีนี้ ข้อดีข้อเสียแล้วมาดูข้อห้าม มันมีนะฮะ ข้อห้ามในการกางมุ้งเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผม มีข้อมูลมาก็คือ <coughs> ข้อห้ามในการกางมุ้งเนี่ย พี่น้องอย่ากางมุ้งชิด ขอบราวคอกจนเกินไปนะฮะนี่คือข้อห้ามนะครับเพราะว่ามันจะทำให้วัวเนี่ยสามารถที่จะเลียที่จะกินที่จะกัดแทะเล็มไอ้ตะข่ายไนล่อนไอ้มุ้งเนี่ยนะครับ นะฮะจน ทำให้ตะข่ายขาดนั่นก็คือเป็นการสูญเสียอย่างที่หนึ่งเราก็ต้องหา อะไรมาซ่อมมันใช่ไหมฮะแล้วก็ อันที่สองก็คือเมื่อมันแทะมันเล็มมันดูดมันกินความเค็มอะไรที่ติดตามมุ้งเนี่ยฮะเข้าไปเนี่ยหรืออาจจะมีตัวไนล่อนเนี่ยเข้าไปที่กระเพาะของมันก็เหมือนเคสที่ว่าถุงพลาสติกเลยพี่น้องครับ นั่นก็ไม่ย่อยเหมือนกันนะฮะไม่สามารถที่จะย่อยได้เหมือนกันก็เป็นอันตราย ต่อ สุขภาพของวัวอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็เป็นได้นะครับนั่นคือ วิธีการกางมุ้ง วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ข้อดีข้อเสียและก็ข้อห้ามพี่น้องครับ ครับผมเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึงพี่น้องครับถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ มันจะทำให้ มุ้งที่เรากางเนี่ยมันชิดกับ ขอบรั้วคอก นะฮะโดยที่พื้นที่มันจำกัดนะฮะโดยที่เราไม่สามารถที่จะยื่นออกไปได้เนี่ยแนะนำพี่น้องครับให้มีตาข่ายเหล็กหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะหรือจะทำเป็น คอกทีๆเสริมเข้าไป แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือมีตาข่ายเหล็กนะฮะป้องกันไม่ให้วัวมัน กัดกินดูดกินนะฮะไอตัวไนล่อนพลาสติกเนี่ยได้นะครับก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ยฮะสังเกตดูนะฮะที่พื้นคอก ตามตัววัวนะฮะ ไม่มีแมลงรบกวนไม่มีแมลงวันมารบกวนไม่มียุงมารบกวนนะฮะก็นั่นก็หมายถึงว่า วัวของเราก็สุขภาพดีแล้วครับนะเอาละครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว นะฮะวันนี้ ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ